ทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูว่าเขา derive สมการในการวิเคราะห์ ความเข้มข้นเฉลี่ยของ ของ แต่ละห้องยังไงนะครับ ก่อนที่จะดูสมการสมดุล ควอนต้าหรือว่าไอตัวมลพิษหรือความแรงของเชื้อโรคความเข้มข้นของเชื้อโรคอันนี้เนี่ยอยากให้ลองทวนความจำอันนี้นิดนึงหาที่เขียนมาครับ เราเคยคุยกันเรื่องสมการสมดุลทั่วๆไปใช่ไหมครับ สมดุลครอบจักรวาลเนาะ universal universal balance นะครับ เอ่อผมผมเรียกมันว่า universal balance เนาะก็เรียน มีอาจารย์คนหนึ่งตอนที่ไปเรียนโทที่อเมริกาเขาสอนเนาะ ชื่อ ไม่ใช่ university สิ universal เนาะ ใช้สำหรับดูสมดุลอะไรก็ได้นะครับ ก็ อันนี้ผมได้มาจากตอนไปเรียนวิชา ไอ เอ คิว กับอาจารย์ที่ชื่อเชลลี่มิลเลอร์นะครับ อยู่ที่ U of Colorado at Boulder นะครับ เขาก็ให้มองสมดุลทุกอย่างนี้เป็นรูปนี้เนาะ in ลบ out นะครับ บวกกับที่เกิดขึ้นเนาะ ลบกับที่สลายไปเนาะ decay นะครับ เท่ากับอันที่เปลี่ยนเนาะ นะสิ่งที่เปลี่ยนในห้อง ตัวนี้ครับ อันนี้คือ in ลบ out คือสิ่งที่เรากำลังทำสมดุลอยู่เนี่ย เช่นในที่นี้คือ quanta ของเชื้อโรคใช่ไหม อันนี้คือให้ดูว่าเข้าห้องเท่าไหร่ออกห้องเท่าไหร่คือตัวนี้นะครับ ส่วน generated กับ decay เนี่ยก็คือให้ดูภายในห้องว่า มันมี quanta เกิดขึ้นเท่าไหร่กับมี quanta สลายตัวไปเท่าไหร่นะครับ อย่าง quanta ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ก็คือผู้ป่วยปล่อยออกมา ส่วนสลายไปก็คือ อาจจะมีเครื่องฟอก อาจจะมีเครื่องฆ่าเชื้ออะไรแบบนี้นี่คือตรงนี้นะครับ ส่วน change ก็คือให้ดูในห้องเราครับ ให้ดูในห้องเราว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนเนี่ย ความเข้มข้นในห้องเราเนี่ยมันเพิ่มขึ้นลดลงเท่าไหร่นะเร็วช้าเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ทีนี้พอมาดูสมการที่ สี่ กับ ห้า เนี่ย เขาก็เขียนเป็นนี่แหละ universal balance แหละ ถ้าเรามองอันนี้ออกเนี่ย เราจะทำความเข้าใจมันได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างตัว change ตัวนี้เขาเอามาเขียนอยู่ตรงนี้เนาะ ความเข้มข้นในห้องเพื่อที่เปลี่ยนเมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะแยกแต่ละเทอมเนี่ยครับว่าตัวไหนเป็น in กับ out นะครับ ตัวไหนเป็น generated กับ decay นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูนะครับ อ่ะดูเขาอธิบายก่อนนะครับ เขาบอกว่าสมการที่สี่เนี่ย เอ่อ เป็น ความเข้มข้นนะครับของ quanta นะครับ ในห้องที่มีผู้ป่วยติดเชื้อเนาะก็คือไอ้ห้องแรกที่เป็นคนป่วยนั่นแหละ infected room ส่วนสมการที่ห้าเนี่ย ก็ เป็นสมการสมดุล quanta ของเชื้อโรคในห้องอื่นๆนะครับ นะครับ ทีนี้ทุก พื้นทุกห้องนะครับ ทุกห้องเนี่ยเขาบอกว่า ให้สมมุติว่าเป็น perfectly mix perfectly mix นะครับ คือหมายถึงในแต่ละห้องนะ ห้องใครห้องมันเป็นเป็น well mix นะครับ เป็น perfectly mix mix นะครับ โอเคเนาะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแต่ละห้อง mix กันหมดนะ หมายถึงภายในห้องเนี่ยภายใน อย่างเรามีห้องย่อยๆอย่างเงี้ย เนี่ยเรามีห้องย่อยๆอย่างเงี้ย ในห้องนี้ก็ well mix ของมัน ในห้องนี้ก็ well mix ของมันนะครับ ในห้องนี้ก็ well mix ของมัน แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกห้อง well mix ด้วยกันทั้งหมดเหมือนไอ้โมเดลแรกที่เป็น uniform model นะครับ ความหมายของอันนี้คือแบบนี้เนาะ ทีนี้ลองมาดูว่าสมการที่สี่นะครับ มัน มันตรงกับเทอมไหนใน universal balance equation บ้าง ขวามือไอ้โทษอ่ะขวาขวาของอันนี้ก็คือซ้ายของอันนี้มันคือแน่นอนอยู่แล้ว เป็นเทอมของการเปลี่ยนนะ ก็คือ ความเข้มข้นภายในห้องที่มีคนติดเชื้อเปลี่ยนเท่าไหร่เมื่อเวลาเปลี่ยนนะครับ ตัว in เนี่ย in เนี่ย ตัว in เนี่ย ไอตัวเชื้อโรคที่เข้าเนี่ย จริงๆมันคือตัว นี้ถูกไหม ถูกไหม อันนี้คือความเข้มข้นเฉลี่ยจากอากาศ return ใช่ไหมครับ ที่วิ่งเข้ามาในห้องนะครับ คูณกับอัตราส่วนอัตรา air change per hour ของอากาศที่ recirculate กลับมาเนาะ อันนี้คือ quanta ที่วิ่งเข้านะครับ มาจากอากาศ มาจากอากาศ recirculate นะครับ แล้ว อากาศภายนอกไม่มีเชื้อโรคเนาะเราก็เลยจะไม่เห็นไอ้ตัวเทอมที่เข้าเข้าเนื่องจากอากาศภายนอก เราจะเห็นเราจะไม่เห็นเชื้อโรคที่เข้าเนื่องจากอากาศภายนอก เราจะเห็นแต่เชื้อโรคที่เข้ามาจากอากาศที่ recirculate กลับมานะครับ ซึ่งมีความเข้มข้นของเชื้อโรคเนี่ย เท่ากับความเข้มข้นเฉลี่ยนะที่ที่ return กลับมาจากทุกๆห้องผสมกันโอเคนะ ส่วน out นะครับ out นี่คือตรงนี้ out นี่คือตัวนี้ อาร์ ซี คูณอยู่กับ ซี ไอ นะครับ อันนี้คือที่ recirculate กลับออกไปนะครับ คูณกับความเข้มข้นในห้องนะ ส่วน generated เนี่ย เนื่องจากห้องนี้เป็นห้องที่มีผู้ป่วยติดเชื้อ มันจะมีเทอมที่เป็น generated ด้วย ก็คือเทอมนี้นะครับ นึกออกไหม อันนี้คือ quanta ที่คนปล่อยออกมา อันนี้คือจำนวนคนติดเชื้อซึ่งเป็นหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็เทียบกับปริมาตรห้อง มันก็จะกลายเป็นความเข้มข้นเนาะว่ากี่ quanta ต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนเทอม decay นี่คือตัวนี้ n คูณกับ ซี ไอ นะครับ n ตัวนี้มันก็คือ เอ่อ เชื้อโรคที่ถูกกำจัดไปที่ถูกทำให้สลายไปนะครับ ด้วยการฟอกนะครับ ด้วยการ อะไรนะ ฟอกด้วยการ inactivate ใช่ไหม หรือว่าด้วยการที่มันตกตามอะไรนะแรงโน้มถ่วงของโลกอะตกลงไปบนพื้นผิวลงไปบนพื้นอะไรเงี้ยก็คือตัวนี้นะครับ โอเคเนาะเพราะฉะนั้นพอพอเราดูเทียบกับ universal balance เนี่ยเออเราจะจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นนะครับ ในห้องผู้ป่วยติดเชื้อใช่ไหมมีเชื้อโรคเข้าก็คือนี่เข้ามากับ return ที่วิ่งกลับมาใช่ไหมไอ้ recirculate ที่วิ่งกลับมาเอ่อลบกับที่ไหลออกไปนะครับนะครับ บวกกับที่เกิดขึ้นอันนี้บังเอิญมีผู้ป่วยอยู่ในห้องมันก็เป็นคนปล่อย quanta โดยตรงเอ่อลบกับที่สลายไปก็คือก้อนนี้เนาะที่มีเครื่องฟอกมีอ่า ยู วี มีอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้ไปดูห้องอื่นๆบ้าง ไปดูห้องอื่นๆบ้าง ห้องอื่นๆเนี่ย มันก็จะมีอะไรนะ เชื้อโรคเข้าคือเทอมนี้เนาะเข้ามากับ recirculated air ซึ่งมีความเข้มข้นเฉลี่ยจากทุกๆห้องผสมกันใช่ไหมลบกับที่ออกไปก็คือเนี่ยที่ recirculate กลับออกไปด้วยความเข้มข้นของแต่ละห้องนะครับ แล้วก็ generate เนี่ยมันจะไม่มีเพราะว่าห้องอื่นๆมันไม่มีอะไรนะไม่มีผู้ป่วยนะ ส่วนที่สลายไปก็คือเทอมนี้เนาะก็คือที่สลายไปเนื่องจากการฟอกเนื่องจากการฆ่าเชื้อใช้ ยู วี ใช้ ionizer อะไรก็ว่าไปนะครับเนาะส่วน term change ก็เป็นตัวนี้เนาะอัตราการเปลี่ยนแปลงของ quanta เมื่อที่เปลี่ยนในแต่ละห้องเมื่อเทียบกับเวลาที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนสมการที่หกเนี่ยมันจะเป็นค่าเฉลี่ยเนาะเป็นความเข้มข้นเฉลี่ยจาก return ของแต่ละห้องผสมกันนะครับเนาะมันก็จะมีความเข้มข้นของห้องที่หนึ่งใช่ไหมบวกกับความเข้มข้นของแต่ละห้องใช่ไหมห้องใครห้องมันก็คูณกับคูณกับเอ่อแต่ละห้องนะครับ แล้วก็จับหารด้วยจำนวนห้องทั้งหมดนะครับ ก็จะได้ความเข้มข้นของ quanta เฉลี่ยที่มาจากทุกๆห้องนะครับ ข้างล่างนี้มันจะเป็นคำอธิบายตัวแปรเนาะก็ไล่ดูเร็วๆนะครับ ซี ไอ นี่จะเป็นความเข้มข้นของ quanta นะครับ ที่อยู่ในห้องผู้ป่วยติดเชื้อ อาร์ ซี ก็เป็น air change air change rate ของของอากาศหมุนเวียนนะครับ ซี อาร์ นี่เป็นความเข้มข้นของ quanta นะครับ ที่เอ่อเป็นค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักครับ ที่อยู่ใน recirculated air ที่ออกมาจากทุกๆห้องแล้วมาผสมกันนะครับ ส่วน ซี เอส อันนี้เป็นความเข้มข้นของ quanta ในแต่ละห้องนะครับ แล้วก็ในแต่ละห้องของผู้เสี่ยงนะครับ ส่วน เอ็น เอส ก็คือจำนวนคนที่เสี่ยงติดเชื้อเนาะเอ้ยโทษโทษจำจำนวนคนทั้งหมดนะครับ ซึ่งได้แก่คนป่วยติดเชื้อโดยไม่แสดงอาการนะครับ กับจำนวนของผู้เสี่ยงติดเชื้อทั้งหมดที่อยู่ในห้องต่างๆนะครับ